ได้กินบ่จบ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขสุขคนเนาะพี่น้องแล้วก็กราบสบายดีเนาะพี่น้อง
สบายดี
ทางบ้านเฮาตอนนี้เฮาก็ อยู่กับหลานสาวเนาะน้องลิสาโอ้ย น้องยังเลย บ่แม่นน้องลิเดียแล้วก็น้อง
มะลิซา
มาริสาเนาะ
เบบี้
ตอนนี้พี่น้อง เฮาสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศในการแบบว่า เปิดร้านใหม่ของบ่าวเอเนาะ ก็ หยุด เนาะ
เอาใหม่
โอ้ย เปิดร้านใหม่เนาะของบ่าวเอ ว่ามีแผนเปิดร้านขายของชำตามหมู่บ้านตามชุมชนทั่วไปเลยเนาะพี่น้องเป็นร้านน้อยๆร้านน้อยๆ โอ้โอ้โอ้ยลูกข่อย เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ นี่เนาะ ช้ามาหาน้องพี่ลูกมาเบิ่งนี่น้องลิเดียนี่ นี่บ่พี่น้อง ลูกสาว ไว้นี่แหละนี่ เดี๋ยวให้ ย่อเข่า แล้วกลับไปกิน กลับไปนั่งกินข้าวเช้าดังร้าน
อีร้อยเบิ่งยังนะไปกินไปกิน
ร้านสาวนะพี่น้องกับสดา นี่เนาะพี่น้องเนาะ หม่องที่บ่าวเอ ที่ทำการเฮ็ดร้านน้อยๆหนึ่งพี่น้องก็ร้านบ่ใหญ่ดอก ก็พอได้ ซื้อน้ำเมือกน้ำมันเนาะใส่รถไถรถจักร คิดว่า ความคิดก็ว่าสิเปิดเบิดทุกอย่างมันมีหยังให้เขา คิดว่ามันมีหยังให้ขายก็สิขายเบิดทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้ขาดแต่เงิน ຂາດແຕ່ເງິນທຶນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເງິນທຶນບໍ່ໜັກບໍ່ໜາເນາະ. ກະເຮັດກະບໍ່ໄດ້ແມ່ນເຮັດຄົນດຽວດອກ ເຮັດກັນກັບນ້ອງຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ອງສາວດາວຄັບ ອອກນຳກັນເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຄັນຜູ້ໃດສົນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກເບິ່ງຂອງ ຫຼືວ່າຢາກໄດ້ນັ້ນໄດ້ນີ້ ຍິນດີເນາະພີ່ນ້ອງ ຕ້ອນຮັບມາເບິ່ງມາຊົມໄດ້ວ່າຮ້ານເຮົາມີຫຍັງ ຂອງກະຫຼາກຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ສິນຄ້ານະຊິມີເບິດນະ ຕັ້ງແຕ່ອຸປະກອນກໍ່ສ້າງເນາະ ອຸປະກອນກໍ່ສ້າງ ຂອງໃຊ້ໃນຄົວເຮືອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ວ່າຊິເປັນເກືອ ປາແດກ ແປ້ງນົວ ແລ້ວກະຂະໜົມ ເຂົ້າຕົ້ມ ຂະໜົມ ນົມເນີຍເນາະ ເນາະ. ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ ກຳລັງກິນເຂົ້າແມ່ເຖົ້າ ໄປໂລດ. ນີ້ແຫຼະ ຈອດນີ້ແຫຼະ. ຜູ້ຫາກໍມານຳກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ໄປສົ່ງໄງ ບໍ່ທັນໝູ່ໄປເຂົ້າໂຮງຮຽນ ມາ
ມາກິນເຂົ້າແມ່ເຖົ້າ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກ່ອນ.
ດຽວລູກຂ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ກິນດອກເຂົ້າ.
ອັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາມັດແຂນແລ້ວ ແລ້ວກໍກິນເຂົ້າເນາະ ກິນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍຊິມາຈັດຮ້ານເນາະ ລົງຂອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້.
แผนกอื่นไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเด็กแผนกสถาปัตยกรรมที่เข้าไปเพ้นท์ภาพที่ไม่ใช่ฝีมือเด็กๆ อันนี้ดูแล้วว่าเป็นฝีมือ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วไปเพ้นท์ภาพที่ฝาผนัง นอกจากนั้นเราก็มีกิจกรรมตอนเย็นค่ะ
ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງ ກໍປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວເອເດີພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.